สวัสดีครับทุกคนวันนี้มากับปื้ม Channel นะคะ เราจะมาเล่นเกมไดโนเสาร์กันนะครับ ใน
เล่นมาเลยในโลไม่อยู่หรอก
ไอจีหรือ Facebook นะครับ คือเราต้องเข้าไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้เลย เข้าไปเลยนะ เข้ามาแล้วก็ต้องมาเจอหน้าลิงก์นี้นะครับนี่กดเข้าไปเลย
ของดองด้วยใช่ไหม เว้ย ก็เมื่อกี้บอกว่าของดอง
ให้เรากดมาคำว่าตรงลิงก์นี้นะครับ กดมาเลยนะครับ เอ้ไม่ใช่ นี่นะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เข้ามันมันจะเข้ามาให้เราเข้ามาหน้าลิงก์นี้นะ ไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวเราลองเข้า ไอ จี ดูนะครับเผื่อ
ยิ้มเมียตาโอ๊ยยังวะ
กดเข้าไปที่ลิงก์นี้เลย ก็พิมพ์ว่าเกมไดโนเสาร์สำหรับ ไอ จี
นี่ไงเขาไม่สบายเขามาแป๊บเดียวเขากลับ
นี่นะครับ เอาเกมไดโนเสาร์
ไม่สบาย
เกมไดโนเสาร์ใน ไอ จี นี่นะครับ นี่เราจะเจอให้เราเข้าไปตรงลิงก์นี้เลยนะครับ
อารมณ์แม่จะเก็บของโปโกะ
เลย
นั่งโต๊ะดีๆครบเคิร์กไม่กินให้หมดล่ะ
เราเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยนะ นี่ให้เรากดถ่าย ฟีเจอร์รูปนะครับ ให้กดคำว่าน้องน่ารัก เอ็มจะให้เรากดคำว่า Fruity and M YouTube นะครับ เรากดเข้าไปก็จะเจอนี้นะครับ จากนั้นให้เราออกจากไอ้นี่ แล้วเข้าไปดูที่หน้าปกเรา มันก็จะมีเกมไดโนเสาร์ขึ้นมานี่เลยครับ นี่กดเลย ไปลองกันนะว่าเราจะได้กี่แต้ม เอาไปเลย เอาใหม่นะครับ เข้าใหม่ เลย เคยเล่นในคอมด้วยนะครับ แต่นี้เล่นในโทรศัพท์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ คือแบบมันเร็วขึ้นนั่นน่ะไหน โอ้โห มันเร็วขึ้นอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ หัวร้อนมาก เกมเนี้ยเขาบอก ถ้าคนเล่นต้องมีอารมณ์ ห้ามมีอารมณ์เด็ดขาด เขาบอกว่าถ้าเกมเนี้ย ห้ามมีอารมณ์ ถ้ามีอารมณ์มันจะเสีย จึบ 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 อือ โอ้โห เห็นไหม พูดไม่ทันขาดคำ ฟิวเจอร์ ไปเล่นเกมอื่นมาเด็ก เกมนี้ดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไดโนเสาร์เกมถ่ายรูปดีกว่า พิมพ์ถ่ายรูปก่อน
อันอะไรปนุษดิรถว่าไงมั่ง มาไม่มา ตกหรือว่าไง
กดเข้าไปเลย กดถ่ายแบบนี้นะฮะ เป็นยังโอ้โอย เฮ้ย อันนี้คุณคุณนะทุกคน ไม่ใช่ดิ ตกลงมาจีบมาก วันนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย